กินอีหยังคืองามกินอันนี้นี่บ่
<laughs> ครับอันนี้เป็นร้านข้าวห่อไข่ที่แม่ค้าสวยอันดับต้นๆเลยนะ
นี่
เอ้ยผู้บ่าวอยากมากินข้าวไข่เจียวกับกดบอกนึงมาให้เลยเด้อ
เออ
ทุกคนมาลองชิมข้าวห่อไข่ได้เด้ออยู่ที่ตลาดสีหอม
เอ อ
เออ
นครหลวงเวียงจันทน์เด้อ
เออข้าวห่อไข่
เออ เขาบอกว่าร้านนี้แม่ค้างามทุกคนเบิ่งตีหลังงามบอ
เออ ใครว่าแม่ค้าสวยบ้างกดบอกหนึ่งให้หน่อย
เอ้ยงามทะลุโจแม่
<laughs> อันนี้
โอ้ยเจ้าคือหุ่นดีแท้ทั้งงาม
ไข่หลายๆแล้ว
อ๋อกินข้าวห่อไข่ได้ละเคล็ดลับความหุ่นดีกินข้าวห่อไข่ได้หลายแล้วอะ
<laughs>
ทุกคนมาลองชิมข้าวห่อไข่ได้เด้ออยู่ที่ตลาดสีหอม
เอ อ
เออ
นครหลวงเวียงจันทน์เด้อ
เออ
เออซื้อเอ้ยยังเกาะ
ไฟ
เอ้ยไฟ
ไฟไฟปอดนี่เข่าห่อไข่
นี่ เขาบอกว่าร้านนี้แม่ค้างามทุกคนเบิ่งตีหลังงามบอขายจังใดนี่
เออ
อ่าสามสิบห้าพันกีบ
สามสิบห้าพันกีบเอาอันนึง
ปอดทุกคนใครว่าแม่ค้าสวยบ้างครับกดบวกหนึ่งให้หน่อยเออ
เอ้ ยงามงามทะลุโจแม่
<laughs>
กินอีหยังคืองามกินอันนี้นี่บอ สิกินน้ำก่อนเพิ่นนะจะสิงามก็เพิ่นเด้อ
เออ จักบาทนะไอ้จักกีบ
สามสิบห้าพัน
สามสิบห้าพันกีบก็ประมาณหกสิบบาทนี่ครับ
ขึ้นราคาเพิ่มสิบพันจากตอนนั้นตอนนั้นมันเก้าห้า
อ๋อตอนนี้
อ๋อขึ้นราคาก็บอกเป็นหยังซื้อคือเก่า
<laughs> อันนี้
โอ้ยเจ้าคือหุ่นดีแท้
<laughs>
ทั้งงาม
ไข่หลายๆแล้ว
อ๋อกินข้าวห่อไข่ได้ละ เคล็ดลับความหุ่นดีกินข้าวห่อไข่ได้หลายแล้ว
คนเบ้าหันแหล้ว
เอ้ยงามกลัวแม่แม่นบอนั่นแม่เลยฝ่ายบอกเจ้ากินหยัง
ดาวเหมือนเดิม
บ่
โอ้ขอบใจ
เจ้ากินหยังคือได้ลูกงาม
กินข้าวก็เจียวปลาแดก
<laughs>
เอฟซีข่อยได้มี
เดี๋ยวมารอดูนะครับ
ที่สองแล้วเนาะ
แมนมามารอบหัน
แมน มาเรานั้นบ่ได้บ่ได้กินบ่เห็น
บ่เห็น ต้นปีบ่เห็น
ต้นปีพาทีมงานมาทีมงานเขาสิมาเบิงอัน
เออทีมงานมาจากกรุงเทพว่าอยากมาเห็นบ่พ่อครับ
เออบ่พอ ดวงบ่มี
<laughs>
อาหารก็กลับมาขายช่วงสงกรานต์
วันนี้ฉันเจอร้านข้าวห่อไข่เขาเปิดนะคะ ถึงทีมงานที่เธอมาแล้วไม่ได้เห็นนะ ดูตามคลิปไปก่อนนะคะ
เออดีครับอันนี้เป็นร้านข้าวห่อไข่ที่แม่ค้าสวยอันดับต้นๆเลยนะ
นี่
เอ้ย เดี๋ยวมารอดูนะ
สวยอีหลีเฮาว่าพ่อเป็นผู้หญิงเขายังมางามคนนะโอ้ยเคล็ดลับความสวยคือกินข้าวห่อไข่
อืม <laughs> เดี๋ยวมาดูนะทุกคนนะ
นี่แล้วก็ใส่สาลาย
โอ้นี่ใส่สาลายอันนี้เรามากินครั้งที่สองแล้วนะ
แมนเป็นร้านดังเลยเด้นี่ร้านดังเพราะว่าแม่ค้างาม
กัน <laughs>
อันนี้โสดบ่
โอ้โห แต่ยังมาถามบางทีคือ อ๋อนี่เขาใส่เข่าที่หลังบ่
โดย
อ๋อนี่ครับใส่ปูอัดเข้าไปแล้วใส่ซอสอย่างงามขึ้นไหมค่ะเลยต้องมากินเข่าห่อไข่
เออก็อย่างงามขึ้นแม่ค้าเนี่ยก็เลยมากินข้าวห่อไข่เพื่อสิงามก็เพิ่นแน่
<laughs> นี่ครับโปะเข้าไป
อิ่มค่ะ
โอ้โหดูนี่ครับ
อิ่มเขา หอมๆเลย
อืมปึ๊บอุ้ยหอมมากเลยหอม
เออ
หอมไข่เจียว อื้อหือ
อันนี้อยู่ที่ตลาดสีหอมเด้อถ้ามาแล้วบ่พอคือไปผิดตลาด
ทุกคน เฮ้ยอัน อันไม่ค่าส่วนคนมากเห็นแน่
ทุกคนมาลองชิมข้าวห่อไข่ได้เลยอยู่ที่ตลาดสีหอม
เอ อ
เออ
นครหลวงเวียงจันทน์เด้อ
เออโอ้นี่ดาวได้แล้วได้แล้ว
เออ อ๋อได้แล้ว เคล็ดลับความสวยให้เหมือนแม่ค้าก็คือกินข้าวห่อไข่นะ
<laughs>
นี่นี่
ข้าวห่อไข่ ปลึบเขาให้
อืม
หอมไข่ไอ้นี่เนาะไข่
มันเข้ากันฮะ
แม่นปะ
สาหร่ายก็อร่อยบวกกับไข่เจียว แล้วก็หมูสับเขาราดด้วยซอส
นี่
อร่อยมากแซ่บหลาย
ประมาณหกสิบบาท
อืม
อารมณ์แบบคล้ายๆกินข้าวไข่เจียวปะ
แมนอารมณ์นั้นจะแซ่บกว่า
ไข่เจียวหอมมากเลย
อืม
นี่ครับใครว่าใครว่าแม่ค้าสวยกดบวกหนึ่งให้หน่อย
คือแซ่บ อื
เอ้ยผู้บ่าวอยากมากินข้าวไข่เจียวกับกดบวกหนึ่งมาให้เลยเด้อ
ม เออ
นี่ครับตลาดสีหอมเวียงจันทร์โอ้ขายดีคักเนาะ
แซ่บ
ปรึบเขาให้
ทำไมข่อยกินแล้วข่อยรู้สึกงามเลย <laughs>
<laughs>
มาเด้อกินข้าวห่อไข่เด้อ